กองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมบริจาคโลหิตที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับการร้องขอจากญาติของผู้ป่วยค่ะว่าต้องการโลหิตนำไปช่วยเหลือนายประทับวังจิตผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ต้องการโลหิตโดยเร่งด่วนนะคะ โดยรวบรวมได้ปริมาณโลหิตรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ทางนี้ปัจจุบันโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทยประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตทุกหมู่เลือดการเสียสละของกำลังพลกองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ไม่เพียงช่วยต่อชีวิตผู้ป่วยได้ทันเวลาแต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจจริงในการเป็นที่พึ่งของประชาชนทั้งในยามวิกฤตด้านความมั่นคงและภารกิจเพื่อมนุษยธรรมและถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการเสริมสร้างสังคมที่เข้มแข็งและเกื้อกูลกันอย่างยั่งยืนค่ะ